เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกแล้ว จนทำเอาคนเป็นลูกถึงกับไม่ไหวเมื่อธัญญ่าอาสยาม ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กขอโทษผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ หลังจากที่เพิ่งมาทราบว่าคุณแม่ทักไปยืมเงินอีกแล้ว ซึ่งธัญญ่าบอกว่าเธอนั้นไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยและที่ผ่านมาก็ได้ทำหน้าที่เป็นลูกที่ดี ให้เงินแม่ใช้เดือนละ สามหมื่น บาทมาตลอด ถ้าแม่ทักไปยืมเงินใครขอบอกเลยว่าจะไม่ขอรับผิดชอบแล้ว มันคงต้องเกิดขึ้นอีกครั้งจริงๆ ขอโทษผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือทุกท่าน ที่แม่หนูทักไปยืมเงิน ก่อนอื่นต้องบอกตรงนี้นะคะว่าหนูไม่ได้เดือดร้อนอะไร หากแม่ทักไปบอกว่าหนูไม่มีเงินขอยืมเงินใครและใครให้ยืมหนูขอไม่รับผิดชอบนะคะ และหนูได้ให้เงินเดือนแม่เดือนละ สามหมื่น ทุกเดือน ทำหน้าที่ลูกอย่างดีมาตลอดไม่เคยขาดตกบกพร่อง เลือกที่จะทำแบบนี้อีกครั้งขอโทษทุกคนอีกครั้งนะคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมจะพยายามรักตัวเองและเดินหน้าต่อให้ไหวเหมือนทุกครั้งตลอดสี่ปีที่เกิดขึ้นมาตลอด